รสผักสักนิดนึงแค่นั้นพอครับผมและก็
มาแล้ว เพิ่งอัดคลิปนั้นเสร็จลืมดูเวลาไงกาย ตอนนี้สี่สิบหกแล้วเออ ลืมลืมอัด ดู YouTube เพลินเลย มา เล่นหมดไหนสามสามไหม เล่นสามสามเนาะ เออเข้าเลย ปรึกษาก่อนไงเข้าเลย สามสามเจ็ดหนึ่ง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 เจ็ดห้าห้านะ ไม่เอาแรง แรงแรงแรงผมแรงโคตรกากอ่ะเออ แรงกากมาก เอ่อตอนไหนจะเข้าวะเนี่ย ฮะ ฮะอืม โอเคเข้าแล้วกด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  รอเวลานี้มาตั้งนานถ้าพวกแกไม่กดฉันไม่ยอม กด กดสิวะไอ้ขู่ ไอ้ไอ้ความพยายามดีเออเฮ้ยเกือบแล้วกู เล่นบูคองหรือฟอร์เรนดีฟอร์เรนไหม บูคอง <laughs> เมนฟอร์เรนเดี๋ยวจะเล่นบูคองบ้างอ่ะอันนี้ได้ skin มาสิบสองวันนะแปดชั่วโมงเออ
ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว
มาแล้ว สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด คน ตอนนี้เราต้องชนะแล้วปะ skin ละโคตรโหดสิบสองวันน่ะ อืม ก็ชนะอยู่แล้วปะ บัตเตอร์ไฟเวไฮอันเลนทีโรมินาเดียบูคองบัตเตอร์ไฟ โออันเลนกับแวนเนี่ยมันโหดทั้งสามตัวเลย แต่ทีมเรามี ป่าสอง โอ้ โอ้ เป็นตำนานหาเขาข้างเดียว อ่ะ อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี ถ้าอยากให้ลง อาร์ วี อีกก็คอมเมนต์มาได้นะ เออ เพราะว่าก็เล่น อาร์ วี บ่อยอยู่ช่วงช่วงนี้ ก็เล่นบ่อยอยู่ ถ้าอยากให้เล่นอีกก็บอกมาได้ นี่เซตใครก็ไม่รู้ เผลอไปทำตามเขา จะไม่ได้เปลี่ยนเลย ลืมเปลี่ยน เฮ้ยมันห้าว ห้าวเหรอวะ ปิดตำนานหาเขาข้างเดียว ขอรักอ้ายต่อไปได้ไหม มาดิ มาดิ ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัว มาดิ มาดิ ตายคู่ เออ กล้าดีมากที่กล้ามาแรง เฮ้ย ที่กล้ามาแลกไม่ใช่มาแรงดิ damage เขาเยอะกว่านะ เลือดเขาก็เยอะกว่านะ โล่เขาก็เยอะกว่านะ โล่เวทเขาก็เยอะกว่า โล่กายภาพเขาก็เยอะกว่า ทำไม ทำไมอันนี้วะ หรือเราขี้ เราขี้ไง จะฟาร์มไม่อาร์เตอร์บิ ปิดตำนานหาเขาข้างเดียว โอ้ อ้าว ตอนนี้ก็แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย จาบูคอง หวนสู่หมาป่าเดียวดาย ระยะอย่า เอฟ เค What is coming after B? เอเก้าสิบเอ็ด four เอฟ four after B เอเก้าสิบเอ็ด four เอเก้าสิบเอ็ด four โอ้โห เขาโหดกว่า เขาโหดกว่าเราอะรับไม่ได้ รับไม่ได้ อีชี มังกรหน่อย มังกรหน่อย เอามังกรกันดีกว่าทุกคน skin นี้เป็น skin ที่ rare rare พอสมควรอยู่ แต่เขาเอามาแบบแจกฟรี แจกฟรีตอนนั้นสุ่มได้เจ็ดวันแล้วก็มาสุ่มนี้ได้นี่อีก เออเออเออไม่ได้แดกฮ่าฮ่า ลิงสายสกอยฮะ ขอฮักอ้ายต่อไปได้บ่ โอ้ ห้าวนักนะตายอืมห้าว ห้าวไง อยากโดนไงห้าว ก็จะออกนี้นะเพราะว่ามันมีอัตราออกคิริคอนก็จะออกนี่ดิ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแต่ราคามันห่างกันแค่ยี่สิบบาทเองเออเอานี้ดีกว่า พันหก เราจะไปช่วยนันทยาแต่นันทยาช่วยตัวเองได้ โอ้ย ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น โอ้ ฟิล์มอัพเดบิกไม่กล้าไปเอชฟอ เอ้ย กลับไปก็มึงไงบัส ตำนานฮักเขาข้างเดียว รอได้ไงวะ กลับก่อนกลับก่อนไม่ไหวไม่ไหว ปิดตำนานฮักเข้าข้างเดียว เคยมีรอบหนึ่งเล่นวูคอง โอกาสคีหนึ่งร้อยหนึ่งเอ้ยหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ อืมไม่คี ไม่คีมันตบหน้ากูได้เลย ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะตอนนั้นเล่นบูคองออเซตแบบนี้แหละ โอ้แบบงงเลยฮะ มันคิดดูดอกจริงๆด้วยนะ พิษตำนานฮักเอาข้างเดียว ขอใกล้ต่อไปสักครั้ง กินดอกกินอะไร ปิดตั้งนานหักเข้าข้างเดียว โอ้ แม่ตายได้ไงวะ เอาหน่อย สวย สวย ขอ อ้ายต่อไปสักครั้ง อย่าอย่าอย่า อย่าตีป้อมัน เบื่อนี้ไม่นี่ไม่บู ชนะครับเย่ตบมือตบมือเย่ อ้าดีใจอาฮู คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับ ก็เล่นตาเดียวก็จบเลย เพราะเล่นตาเดียวสิบนาทีแล้วเล่นสองตา เวลาไม่เท่ากันน่าจะประมาณสามสิบสี่สิบนาที หนึ่งชั่วโมงอ่าไม่เอา <laughs> ไปก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีค่ะ